สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่อง ดูแล้วรวยนะครับวันนี้ผมก็จะมาวางแนวทาง รัฐบาลไทยในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ บนล่างนะครับ2ตัวบนล่างและก็3ตัวบน 3 ตัวบนนะครับ ก็มาวางเป็นแนวทางให้ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่ให้ไปสนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้าและมีหลุดนะครับ ก็บางทีก็เข้าบางทีก็หลุดนะครับ ผมก็เป็นแค่เอามาให้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งนะครับ ก็มาดู3ตัวบนก่อนนะครับ3ตัวบนก็จะมีแค่1ชุดนะครับผมให้แค่1ชุดเท่านั้นนะครับ เป็นชุดเน้นๆนะครับ ถ้าชอบก็ให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งนะครับ3ตัวบนก็จะมี760ชุดเดียวนะครับ ถ้าถูกใจก็เลือกซื้อสลากได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวบนล่างนะครับ2ตัวบนล่าง ก็จะมี60นะครับ83นะครับ60 83นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดที่3นะครับ ชุดที่3ก็จะเป็น70นะครับ70นะครับ ต่อไปชุดที่4นะครับชุดที่4ชุดที่4ก็จะเป็น90นะครับ90นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดที่5นะครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่5ชุดนะครับ ก็จะเป็น95นะครับ โทษทีนะครับทั้งหมดมี6ชุดนะครับมี6ชุด พูดผิดไปนะครับ ชุดสุดท้าย นะครับชุดสุดท้ายก็จะเป็น03นะครับมี6ชุดนะครับมี6ชุด 60 83 95 70 90 03รวมทั้งหมด6ชุดนะครับ แต่ผมก็จะมีชุดเน้นๆให้นะครับ1ชุดนะครับ หวยก็มีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ ชุดเน้นๆผมก็จะให้60นะครับ ชุดรองนะครับชุดรอง ก็จะเป็น83นะครับ แล้วก็จะเป็นชุดรองอีก1ตัวก็จะเป็น70นะครับ เด่น ชุดเด่นมากที่สุดคือ60นะครับ ชุดรองก็จะเป็น83และ70นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นชุดกันนะครับ95 90 03เป็นชุดกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ